สวัสดีครับวันนี้มาจับคู่ผสมนะครับ ต้นนี้เป็นฟาโรนะครับ ฟาโร US นะครับ หน้างุ้มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้คู่ผสมนะครับเป็น ฟาโร ครับ ฟาโรเอ็กโครอนนะครับ แม่เป็นฟาโรนะครับถือฝัก ส่วนพ่อเป็นโครอนนะครับเกสรโครอนนะตัวนี้ ครับ ส่วนอันนี้ไว้ลาวานะครับ ไว้ลาวา เป็นแม่ถือฝักนะครับ ก็มีสุกบ้างก็มีครับยังไม่ได้เก็บ เป็นแม่ถือฝัก พ่อเป็นเมจิกลายนะครับ ตัวคู่ผสม ตัวนี้แบ็คโคลอนนะครับ แบ็คโคลอน พ่อโคลอนถือฝัก แม่โคลอนถือฝัก ส่วนพ่อเป็นฟาโรนะครับ อันนี้ ส่วนอีกตัวนี้เป็น เมจิกลายนะครับ เมจิกลายเป็นแม่ถือฝักนะตัวนี้เมจิกลายแม่ถือฝักนะครับ ส่วนพ่อนะครับพ่อเป็นไว้ลาวานะครับ ก็รอติดตามเมล็ดได้นะครับท่านได้สนใจเมล็ด เดี๋ยวจะมีเปิดจำหน่ายนะครับรอเมล็ดสุกก่อนนะครับผมโอเคครับ